ต้องทำต้องกินไป
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับนักเรียนโรงเรียนอันอิสลามิยะห์ทุกคนนะครับวันนี้ คุณครูได้มีโอกาสมาพบกับนักเรียนโดยเฉพาะนักเรียนชั้นปีที่4นะครับในเรื่องของวิชาพื้นฐานฟัรดูอีนนะครับ วิชาแรกที่เราจะมาเรียนกันนะครับก็คือวิชาเตาฮีดนะครับในเรื่องของวิชาเตาฮีดเนี่ยนักเรียนคนใดที่มีหนังสือชั้นปีที่4นะครับให้นักเรียนนำเอามาเปิดตามคุณครูไปเลยนะครับ หัวข้อแรกที่เราจะเรียนนะครับก็คือในเรื่องของอีหม่านครับคือการอีหม่านการศรัทธานะครับ นักเรียนเปิด ไปตามคุณครูเลยนะครับวิชาแรกก็คือวิชาเตาฮีดนะครับเป็นวิชาที่ว่าด้วยหลักการศรัทธาและก็การเชื่อมั่นยึดมั่นต่อศาสนาอิสลามโดยมีหลักฐานที่สามารถยืนยันอย่างชัดเจนและแน่นอนนะนักเรียนดูนะที่คุณครูขีดสีแดงไว้เนี่ยนะครับก็คือสิ่งที่มันเป็น เหมือน keyword แล้วก็คือความ สำคัญในหัวข้อนั้นๆนะครับวิชาเตาฮีดเนี่ยนะครับซึ่งมีการเรียกได้หลายชื่อนะครับเช่นอินมุลกะลามนะครับหรือว่าวิชาอุซูลุดดีนนะครับแล้วแต่ว่าจะเรียกกันไปแต่ว่าโดย ปกติแล้วเราจะเรียนกันเราก็จะใช้ชื่อกับนักเรียนว่าวิชาเตาฮีดนะครับ นักเรียนมาดูนะครับเราจะเข้าสู่ของการเรียนกันแล้วนะ เรื่องแรกที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะครับก็คือเรื่องของการอีมานนะครับอีมานก็คือการศรัทธาอย่างมีเหตุผลการเชื่อมั่นอย่างมีเหตุผลต่อความเป็นจริงนะครับ เรามีความรู้ในเรื่องของความหมายของอีมานกันแล้วนะครับนักเรียนมาดูนะครับในเรื่องของประเภทของอีมานนะดูตามคุณครูไปนะครับประเภทของอีมานมี2ประการหรือว่า2ประเภทนะครับตรงนี้สำคัญนะนักเรียน ปีการศึกษาจะมีการนำมาออกข้อสอบนะตรงนี้นักเรียนขีดตามไปเลยนะครับ อีหม่านประเภทแรกนะครับก็คือ อีหม่าน นุจมันนะครับมุจมันนะครับคุณ อีหม่านมุจมันเนี่ยก็คือการศรัทธาแบบสรุป มันเป็นยังไงอ่ะครับก็คือการศรัทธาและเชื่อมั่นต่อเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและคำสอน พระดำรัสของพระองค์นะครับคำสอนของพระองค์ก็คืออัลกุรอานนะครับเชื่อมั่น ต่อ ท่านบรรดารอซูลและคำพูดของรอซูลนะครับคือการศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็คือการมีกะลิมอชะฮาดะห์นั่นแหละนะครับเวลาที่ เราทุกคนเนี่ย ได้เปล่งเสียงออกไปว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่จะถูกกราบไหว้โดยเที่ยงแท้นอกจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านศาสดามูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นศาสนทูตของพระองค์นะครับอันนี้ก็คือประเภทที่1นะครับนักเรียนดูนะครับประเภทที่2นะครับอีมาน มุฟัสซอนนะครับอีหม่านมุฟัสซอนเนี่ยก็คือการศรัทธาแบบขยายความเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนดูนะครับว่าเราขยายความเป็นแบบไหนนะครับ คือการศรัทธาแบบเชื่อมั่นในรุกลอีหม่าน6ประการ รุกลอีหม่าน6ประการนะครับ พวกเราเนี่ยจะได้ท่องกันจนติดปากนะครับเพื่อเป็นการตอกย้ำอีกทีนึงนะครับเราอาจจะหลงลืมหรือว่าอาจจะไม่เข้าใจใน แต่ละหัวข้อนะครับคุณครูก็จะมาย้ำอีกทีนึงครับประการที่1ของรุกลอีหม่านนะครับ ก็คือ ข้อที่1ตุมินบิลลาฮินะครับก็คือศรัทธาเชื่อมั่นว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระเจ้าของพวกเรานะครับอย่างที่คุณครูได้กล่าวไปในข้างต้นก็คือการที่เรามีกะลิมอชะฮาดะห์นะครับ หัวข้อที่2วะมาลาอิกะติฮีนะครับก็คือการศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะห์ของพระองค์นะครับ ซึ่งในส่วนของรายละเอียดของมาลาอิกะห์เนี่ยเดี๋ยวเราจะเรียนกันในหัวข้อต่อไปนะครับ 3วะกุตุบิฮีวะกุตุบิฮีกุตุบิฮีก็คือ กิตาบก็คือพระคัมภีร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคัมภีร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในศาสนาอิสลามมีคัมภีร์เดียวนะครับก็คือคัมภีร์อัลกุรอานนะครับเพราะฉะนั้นการอ่านอัลกุรอานการแปลความหมายของอัลกุรอานนั่นก็คือการศรัทธานะครับต่อ หัวข้อที่3อันนี้นะครับในหัวข้อที่4นักเรียนดูนะครับหัวข้อที่4การศรัทธา วะรุซูลิฮีศรัทธาต่อบรรดารอซูลของพระองค์นะครับเราอยู่ในรอซูลมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับก็คือนบีมุฮัมมัดของพวกเรานั่นเองนะครับ หัวข้อที่5วันยามิลอาคิริ นะครับศรัทธาต่อวันสิ้นโลกเราจะต้องเชื่อมั่นว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยโลกของเรามันจะต้องถึงกาลวิบัติแล้วก็จะต้องสิ้นสลายนะครับเพราะฉะนั้นการมีชีวิตอยู่ของพวกเราในโลกนี้นะครับเราจะทำอะไรเพื่อที่จะไปโลกหน้าด้วยกับความสบายด้วยกับการที่เราไม่ถูกลงโทษในวันอาคิเราะห์นะครับ การสุดท้ายวัลกอดริคอยริฮีวะชัรริฮีมินัลลอฮิตะอาลานะครับก็คือเชื่อมั่นต่อกำหนด สภาวะความดีและความชั่วนั้นมาจากพระองค์อัลลอฮ์ทั้งสิ้นนะครับอันนี้ก็คือ6หลักการศรัทธาในรุกลอีหม่านของพวกเรานะครับซึ่งตรงนี้ครูเข้าใจว่านักเรียนก็คงจะได้ท่องกันมาแล้วแล้วก็เรามาทบทวนกันอีกทีนึงนะครับ มาเข้าสู่หัวข้อการเรียนของเรานะครับ ต่างๆนะครับนักเรียนดูนะครับต่างๆหรือฮุกกลมต่างๆฮุกกลมก็คือกฎนะครับ ต่างๆนี้จำแนกออกเป็น3ประการได้ดังนี้นะครับ คุณครูขอ พูดตามคำพูดของคุณครูนะครับว่าฮุกกลมแรกที่เราจะจำแนกกันนะครับก็คือฮุกกลมชะรอีนะครับก็คือกฎหรือบทบัญญัติแห่ง คำสอนนะครับก็คือพระดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มาจากไหนก็คือได้มาจากอัลกุรอานนะครับมันจะเชื่อมโยงจาก อันนี้นะครับการศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ของพระองค์นักเรียนดูนะมันจะสอดคล้องกันหมดเลยนะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการบังคับใช้ให้บ่าวของพระองค์ปฏิบัติหรือห้ามมิให้ปฏิบัติ การอนุญาตให้บ่าว ของพระองค์ปฏิบัติสิ่งหนึ่งสิ่งใดและการวางระเบียบต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการบังคับและการอนุญาตดังกล่าว นะครับ เราจะ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย ในฐานะที่เราเป็นลูกหลานมุสลิมเนี่ยเราจะรู้นะครับว่าอะไรที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือว่าศาสนาอิสลามของเราห้ามหรือว่าให้นะครับ การให้ก็คือ ให้ปฏิบัติเช่นการละหมาด5เวลาการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนการบริจาคซะกาตอะไรประมาณนี้ก็คือเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงส่งเสริมแล้วก็ให้ปฏิบัติในส่วนของข้อห้ามนะครับก็คือ ง่ายๆเลยเช่นห้ามไปลักทรัพย์ห้ามไปทำร้ายคนอื่นห้ามไปว่ากล่าวคนอื่นหรือนินทาอะไรประมาณนี้นะครับก็คือสิ่งที่ผิดต่อหลักการของศาสนา นักเรียนมาดูหัวข้อที่2นะครับฮุกมอาดีนะครับ ฮุกมอาดีก็คือ ธรรมดาทั่วไปยังไงนะครับนักเรียนดูเขาขยายความไว้นะคือปรากฏการณ์ที่มีความสัมพันธ์ระหว่างสองสภาวะการ นะตรงนี้นักเรียนดูนะครับ สิ่งที่ครูขีดไว้เนี่ยมันจะเป็น keyword ในการที่นักเรียนจะเอาไปสอบนะครับ สภาวะการหรือไม่มี มีหรือไม่มีที่ซ้ำๆกันอาจจะเกิดขึ้น อาจจะไม่เป็นไปตามกฎนั้นก็ได้อีกทั้งสภาวะการนั้นก็ไม่มีผลบังคับซึ่งกันและกัน อันนี้นักเรียนอาจจะ ไม่เข้าใจ ในสิ่งที่หนังสือได้ กล่าวไว้ครูจะยกตัวอย่างนะครับ เขาบอกว่า ความสัมพันธ์ระหว่างสองสภาวะการที่มีหรือไม่มีที่ซ้ำๆกันเช่นอะไร หน้านี้เป็นหน้าทำนานะครับ ชาวนาก็จะมีความรู้สึกกังวลว่าเดี๋ยวถ้าฉันหว่านข้าวไปเนี่ย เดี๋ยวนกมันก็จะมากินครับชาวนาก็เลย เตรียมเอาพวกทัดเอาพวกอะไรมา จุดกันตุ้มตามเพื่อที่จะไล่นกนะครับปรากฏว่าทุกๆปีมันมีเหตุการณ์แบบนี้ก็คือนกมากินข้าวชาวนา นะครับแต่บางปีมันมีบางปีนะครับสมัยครูเป็นเด็กๆมันก็ไม่มีนกมากินเพราะฉะนั้น มันสามารถที่จะเกิดได้แล้วก็ไม่เกิดนะครับอันนี้คือ กฎของธรรมดาทั่วไปนะครับมีได้ไม่มีก็ได้นะครับ ในส่วนของกฎเนี่ย มันจะแบ่งออกเป็น4ประเภทด้วยกันนะครับขยายความหัวข้อที่2นะครับก็คือฮุกม RD เนี่ย แบ่งเป็น4ประเภทย่อยๆออกมาอีกนะครับอันนี้เป็นรายละเอียดที่หนังสือเขาอธิบายไว้นะครับนักเรียนดูนะ4ประเภทนี้ได้แก่อะไรบ้าง ข้อที่1คือปรากฏการณ์ระหว่างมีกับมีนะครับดูนะมีกับมีนะครับมีในที่นี้เช่นมีการอิ่มเพราะว่ามีการกินเห็นไหม มีการอิ่มเพราะว่ามีการกิน สาเหตุที่เราอิ่มเพราะว่าเรากินนะครับ มีการหลับ เพราะว่ามีการนอนนะครับอันนี้ก็คือหัวข้อที่1นะครับปรากฏการณ์ระหว่างคำว่ามีกับมีนะครับดูในหัวข้อที่2นะครับนักเรียนปรากฏการณ์ระหว่างคำว่าไม่มี ไม่มีนะครับเช่นการไม่มีการอิ่มเพราะว่าไม่มีการกินนะครับคือเราจะไม่อิ่มเพราะว่าเราไม่ได้กินเราจะไม่หลับเพราะว่าเราไม่ได้นอนนะครับอันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับนักเรียนสามารถที่จะไปจินตนาการกันได้ต่อนะครับ ในหัวข้อที่3นะครับปรากฏการณ์ระหว่างการมีกับไม่มีเช่น มีความหนาวเพราะไม่มีเครื่องนุ่งห่มนะครับหนาวเพราะว่าเราไม่ได้ห่มผ้าเราไม่ได้ใส่เสื้อ อย่าง ตอนนี้นะครับเข้ากับบรรยากาศตอนนี้เลยก็คือบรรยากาศของปลายฝนต้นหนาวขนาดนี้เช้ามาเนี่ยถ้าใครเดินออกไปนอกบ้านเนี่ยนักเรียนจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอากาศมันเย็นนะครับยิ่งใครที่แบบไม่ใส่เสื้อเดินไปตัวเปล่าๆเนี่ยนุ่งผ้าสรงตัวเดียวเนี่ยนักเรียนเดินไปเนี่ยนักเรียนมีความรู้สึกว่าขนลุกทันทีเลยเพราะมันหนาวหรือช่วงบ่ายๆบ่ายหนึ่งบ่ายสองอะไรประมาณเนี้ย เราเดินออกไปนอกบ้านเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเรามีความร้อนนะครับเพราะว่าเราไม่มีหมวกใส่เราไม่ได้กางร่มหรือว่าเราไม่ได้ใส่เสื้ออันนี้ก็คือลักษณะของอันที่มีกับไม่มีนะครับหัวข้อที่4ปรากฏการณ์ระหว่างการไม่มีกับการมีนะนักเรียนเห็นนะมันสลับกันนะก็คือเนี่ยมันจะครอบคลุมทั่วไปกันหมดเลยนะครับ ไม่มีกับมีเช่นอะไรไม่มีการไหม้เพราะมีน้ำ สาเหตุที่ไฟมันไม่ไหม้เพราะว่ามันมีน้ำอยู่นะครับ นี่ก็คือตัวอย่างนะครับทั้ง4ปรากฏการณ์ที่ขยายความมาจากหัวข้อที่2นะครับ หัวข้อที่3นะครับ ฮุกมอักลีนะครับฮุกมอักลีนี่คือการตัดสินโดยใช้สติปัญญานะครับนักเรียนดูนะโดยสติปัญญานะครับหมายถึงการรับรองหรือการปฏิเสธอันนี้จะมีทั้งสองอย่างนะครับการรับรองหรือว่าการปฏิเสธ นะครับของสิ่งหนึ่งที่มีต่อปัญหาต่างๆโดยไม่ต้องสังเกต จากการเกิดขึ้นซ้ำซ้อนนะครับโดยอาศัยบทบัญญัติทางศาสนาเพราะถ้าอาศัยการสังเกตในการเกิดซ้ำซ้อนเนี่ยเป็นเครื่องพิจารณาก็ถือว่าเป็นการตัดสินโดยอาศัยกฎธรรมดานะครับ หรือถ้าอาศัยบทบัญญัติทางศาสนาก็ถือว่าเป็นการตัดสินโดยบทบัญญัติของทางศาสนาอันนี้จะเป็นข้อเลือกนะครับนักเรียนดูนะดังนั้นกรณีที่สติปัญญาของเรายอมรับว่าอาจจะเป็นไปได้อย่างหนึ่งอย่างใดก็ได้นะครับเรียกว่ายาอิส นะครับยาอิสซิฟัตยาอิสนะครับซึ่งไอหัวข้อที่เราเรียนกันมาเนี่ยนักเรียนท่องกันได้แล้วนะครับสติปัญญายอมรับว่ามี เรียกว่าวาจิบนะครับวาจิบในที่นี้ก็คือสิ่งที่ใช่สิ่งที่ต้องนะครับ หรือสติปัญญายอมรับว่าไม่มีก็คือมุสตะเฮนนะครับมุสตะเฮนเราท่องมาหมดแล้วนะครับซิฟัตวายิบซิฟัตมุสตะเฮนและซิฟัตยาอิสเนี่ยนักเรียนลองไปทบทวนดูนะครับว่าความหมายของ 3 ซิฟัตเนี่ยอย่างไรนะครับซึ่งคุณครูอาจจะไม่ขอย้อนนะครับในรายละเอียดพวกนี้เพราะว่ามันจะทำให้คลิปในการสอนเนี่ยมันจะมากเดี๋ยวนักเรียนจะเหนื่อยหน่ายกับการที่มาดูคลิปของคุณครูนะครับ โดยเหตุการณ์นี้การตัดสินโดยสติปัญญาจึงแบ่งออกเป็น3ประเภทคือนะครับ ออกอีกนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนดูกฎ ปัญญาสามารถแบ่งออกเป็น3ประเภทหรือ3ชนิดนะครับนักเรียนดูนะครับ เขาขยายความมานะครับก็คือ1วาญิบก็คือสิ่งที่สติปัญญาจะต้องยอมรับหรือไม่ปฏิเสธ นะครับก็คือรับรองเช่น วาญิบที่เราจะต้องละหมาด5เวลานะครับ อะไรต่างๆประมาณนี้ก็คือจะต้องปฏิบัติ หรือสิ่งที่วาญิบก็คือรับรองมาแล้วใช่ถูกต้องนะครับ อันดับที่2นะครับมุสตะเฮนก็คือสิ่งที่สติปัญญายอมรับว่ามี สิ่งที่สติปัญญาไม่ยอมรับว่ามีหรือว่าปฏิเสธจะตรงข้ามกับวาญิบนะครับนักเรียนดูนะมุสตะเฮนกับวาญิบเนี่ยเป็นอะไรที่มันตรงข้ามกันนะครับ ส่วนอันที่3อันสุดท้ายนะครับก็คือญาอิสก็คือสิ่งที่สติปัญญายอมรับว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับเป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะครับ สำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนออนไลน์ในหัวข้อ ในชั้นปีที่4วิชาฟัรดูอินในเรื่องของอิหม่านนะครับในโอกาสหน้าเราจะได้มีการมาพบปะในช่องทางออนไลน์กันอีกในวิชาอะไรนั้นให้นักเรียนติดตาม ต่อไปนะครับก็วันนี้ก็ขอให้นักเรียนทุกคนได้นำเอาสิ่งที่คุณครูได้สอนไปเนี่ยไปทบทวนนะครับเพราะว่าเดี๋ยว ประมาณเดือนเมษาปีหน้าเนี่ยเราก็จะมีการสอบ ภาคฤดูร้อนฟัรดูอินนะครับก็ขอให้นักเรียนทุกคนมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แล้วก็ปฏิบัติตามศาสนกิจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่กำหนดมานะครับวันนี้ก็ต้องขอจากลากันด้วยคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์